ก่อนเอาให้ถึงก่อน อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สาม
นี่แหละครับการแข่ง ไปแล้ว
เอ้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยขี้โกงอ่ะเฮ้ย โอ้โห
การแข่งไม่มีคำว่าโกง เฮ้ยเหี้ยแม่งหักศอก
ไอ้โป้งไอ้หมูไอ้เหี้ย
สายแล้ว
เออเออ
เอาผิดทาง
เลี้ยวเลี้ยว ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวรถมันแรงกว่าเว้ย
เฮ้ย
งอ
แรงกว่าเยอะ
โอ้วิ่งไม่ทันเลยออกตัว
สามกัน เรียงเหรอนี่แบบเป็นกระบวนการขนส่งวะเนี่ย
เฟดเอ็กเฟดเอ็ก
เฮ้ย เฮ้ย
เสียค่าทางด่วนด้วยนี่หว่าสัตว์เอ้ย เฮ้ย
โอ้ เลี้ยวโคตรยากอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วเว้ย
เฮ้ยเสียค่าทางด่วนจริงด้วยเว้ย187 บาท
จะตกสะพาน
<laughs> จะล้มจะล้ม
ไอ้เหี้ยเกือบตกน้ำ
แล้วดูรถโคตรเต่าอ่ะ
ไม่เต่านะไม่เต่าขึ้นสะพาน
เดี๋ยวมันจะไม่เต่าแล้ว
เดี๋ยว
เหยียบมิด
เอาไปกดไอ้หมูใช่ปะ
หาจังหวะแซง เฮียกดตามไม่ทันวะ
เหยียบมิดดั้มอะ มิดหลอด เฮ้ย รถแม่งเอียง
ไม่หายแล้ว
รถ รถรถแม่งเอียงรถแม่งเอียง โอ้ยแล้วดูหักศอกโคตรเยอะอะ
หลุด ไอ้โผ เหี้ย
ผม
เฮ้ย ไม่นะ ไม่ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว รถแม่งจะล้มอ่ะ
เลี้ยวโคตรยากอ่ะ
เออ อือหืออย่าเลยป้าย ไอ้สัตว์เลยป้ายเลยป้ายเฮ้ยแม่งแซงแม่งแซง
เป็ดโจร
กูไม่แซง กูไม่แซง
รถตกเหว
กูไม่
เกียร์เลย
กูไม่กูไม่เฮ้ยพี่อะไรอ่ะโอ้โหพี่โคตรเกลียดเลย
โอ้ยเหี้ยหมูกูยาวเลยอ่ะมึงชนกูอ่ะ ไอ้หมูเกียร์ ว่ะไม่ตกเขาว่ากติกาไอ้สัตว์
พี่แล้วไปไหนต่อ
ไปรอไปส่งก่อน เดี๋ยวไปอันกลางเดี๋ยวรอก่อนไปพร้อมกัน
ไม่รออยู่เถอะ
ไปกลาง
ไม่ชนกูตกเขา
มาก่อน ผมไม่ได้ชน รถมันเลี้ยวไม่ได้ มึงไม่เชื่อเพื่อนเลยรถมันเลี้ยวไม่ได้
ไปยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล็อกเป้าก่อน
รถคันนี้แม่ง burn ไม่ได้หรอ
โอ้ รถไกลใหญ่
เมื่อกี้กูเจอไอ้โปเต้ด้วยใช่ป่ะ คนที่อยู่ในเซิร์ฟโปเต้ไอ้ลอง
หนึ่ง
เส้นขาวเส้นขาวเส้นขาว
เฮ้ย อ๋อมาเส้นขาว
เหยียบเหยียบเหยียบไว้ไว้ เส้นนี้นะนับด้วยดีนับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เจ้าหมูแม่งเกรียนว่ะ แม่งอยู่วงใน
เขาเรียกว่า ทำไงก็ได้กูชนะ โอ้โห
ได้มึงพูดอย่างนี้ฮะ
ก็มึงบอกว่ารถมันไม่มีผิดกติกาไม่เหรอ มึงเกลียนว่ะ มีขับอ่ะ
เฮ้ยขับนอกเส้นทางว่ะ
มีล้อด้วย เอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โอ้ยขึ้น
แล้วดูขึ้นเหยียบแค่52เอง เฮ้ยพงมึงเกะกะว่ะเฮีย มึงเบียดหาพ่องเหรอ
เรื่องของมึง
พงแม่ง
เรื่องวิ่งเลนซ้ายสัตว์ เฮ้ย แล้ว นี่มันจะทันแล้ว
งอ ไงล่ะ ไงล่ะ
ดิฟดิฟ
เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ อย่า เฮียมันโคตรเกรียนเลยพง
เฮ้ย
กูเสียทีละ187นี่คุ้มไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมูเลย
โคตรเกรียนเลยเหี้ยแม่งเลี้ยวมันอ่ะ โอ้โห รถแม่งติดอ่ะ
โคตรนิ่ง
เฮ้ย
อ่อนแล้ว อยู่ที่ฝีมือหมู
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ที่บุมไปเร็วๆเลยวะ
พี่บุ๋มก็เคยส่งก่อนโอ้
ไหน
กูเคยทำแต่ทำไม่ผ่าน กูนอนก่อน
คนแม่งหมดอะเสาเสริม
ไม่มีใครกลัวดูเลย
แม่งดิฟโคตรยากกูเลี้ยวมาตั้งแต่ไกลแล้วอะแม่งไม่เลี้ยวให้กูสักทีเฮีย
เฮ้ยเลยเหี้ย
เยี่ยมเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
ต่อมา
เรียบร้อย
ต่อไปตอนที่สาม
บิดบิดบิดเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วอ๋อ
เส้นขาวเส้นขาวรอยหมู ถนนโล่งๆนี้ ตั้งหลักดีๆก่อน
เฮ้ยพงมึงกินเลนอะ
เลนไหน ก็อยู่เลนกลางไง
อย่าเพิ่ง มันมีนับไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยพงมึงเกรียนวะ
โดนชนอ่ะ ขอโทษ ถอยผิดทาง นับดีนับ เอาด้วย
อืมรถกูแรงนะเว้ย เอายัง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โกงแต่ละคน โอ้ดูปิดลายกันหมดเลย เบียดกันไม่ได้ละสองคนเออดีมาก ต้องไม่ต้องมา
กูค้างอีกแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยเชี่ย สัตว์เลยโอ้โดนแซงหมดเลย
ปรมาจารย์ขั้นดิฟนะเว้ย <coughs> รถแม่งขับโคตรยากเลย
อ้าวแค่นี้เองเหรอ
อืมเออ <coughs> เสร็จแล้วไงต่อ
รอด้วยรอด้วย ไปไหนต่อ
บอกไปรับเงินที่ขนส่ง ไปที่เดิมจุดที่เรารับงานมา
จุดเอนะ
มันคงจะน่าได้ตังค์เยอะอยู่มั้งงานเนี้ย ถ้าได้2,000ไปขับรถขยะเลยอะ
โคตรเกลียดเลยเหี้ย
ไปหยุดอื่นมึงอ่ะเส้นขาวเส้นขาวเส้นนี้ดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนับนะอย่าเพิ่ง ไปส่งที่ขนส่งนะ ที่เดิมใช่ไหม
ตัวเอ
โอเค
ไปยัง
mark ละ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองโอ้โหหมูออกตัวก่อนตลอดอ่ะ
หมูแม่ออกตัวก่อน คนเรา เกรียนที่
เอาไอ้เหี้ย
หมูแม่งเกรียนว่ะ ดูดิแล้วนำไปแหละ อย่าพลาดนะมึงเลยสัส
กูโหดละ ไงล่ะ
หมูเลยเลี้ยว
ไอ้เหี้ย เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถคว่ำ
ดูรถพี่ผม
รถอะไร พลิกกลับมาพลิกกลับมา
เฮ้ย
พลิกได้พลิกได้
พลิกพลิกได้ป่ะ อ่ะ
เออ หมูที่ชนเด้งไปอีก
ช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย
ช่วยแล้ว โอ้ยโคตรเกลียดเลยไอ้ยากูรู้ทันหรอกไอ้หอก กูอะไรอ่ะมึงจะบวกกูใช่ไหม
ไปไหนกันวะ
หมูแม่งก็ติด
มึงจะบวกกับกูเหรอมึงจะไฟกับกูใช่ไหม มึงจะไฟกับกูใช่ป่ะ เออ มึงจะไฟกับกูเหรอ
หมูไม่เหยียบน้ำหมดเลย
รถกูแรง พี่บูมันขับไม่รอใครเลย
เออ ตอนล้มเขาสาโล
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมทำไร มึงจะแซงกูเหรอ
เองแม่งขึ้นไม่ใช่หรอก
เออ อ้างอ้างไปเรื่อย อ้างไปเรื่อย
เฮ้ยเมื่อกี้มึง slash daily กันเนี่ย
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้ว
ไม่ใช่พิมพ์ get daily นะ
ทำไม พิมพ์
พิมพ์ slash daily เฉยๆเลย
แล้วเดลี่3ป่ะมันต้อง
เออเฉยๆเลย
ขึ้นว่าสำเร็จอ่ะ
slash daily
จบแล้วแหละพี่บูม
จบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร ผมยังกากว่ะ ผมไปแล้ว กูไปแล้ว
ว่าติดมันหรอไอ้เสาต้นมูต้นไม้เนี่ย
เออ เวลาเลี้ยวแม่งต้องเลี้ยวตัวต้องเอียงตามอ่ะ เนี่ยเลี้ยวโคตรยากเลย เจอเป้าหมายแล้ว ระบุ
ไอ้เหี้ยตัวกูกระเด็นออกจากรถ สัตว์เอ้ยสวยบ่ายโหรถควันขึ้นแหละ
พี่บูม แล้วไงต่อ
หืม เออดิ
อ่ะ
มันก็บอกให้มาที่นี่นี่หว่า
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
มันพิมพ์คำสั่งว่าอะไรนะเดลี่ปะ
จ็อบเดลิ
เออ
ต้องพิมพ์ว่าเดลิป่ะ
ทำไมพิมพ์อะไรไม่เห็นได้นะอ้าว
เออพิมพ์
อ้าว
ได้เท่าไหร่
ทำไมมึงพิมพ์กันได้วะ
3,000มากกว่าไอ้นั่น1,000
3,000
เฮ้ยได้ทองหนึ่งด้วยความดีหนึ่ง เอ้ยเยอะไหม
แต่ว่ามันไกล
แล้วงานอื่น มีงานอะไรอีก
เอาละครับ ขอจบเป็นแค่นี้แล้วกัน
มันต้องเวลศูนย์ เวลศูนย์ทำได้แค่2อย่าง
<laughs> กูจบละแค่เนี้ยพอแล้วเหนื่อย